อ้าว ถ่ายแล้ว ถ่าย สวัสดี เดี๋ยวคำหล้ามาฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้อง อะ ไปรับคำหล้ามาฮอดบ้านแล้วจ้า
ทำอะไรยาย
คุณแม่เฮ็ดหยังอยู่ อ่ะ บัดเอาเบิ่งบัดนี้ แม่ถ่ายคลิปแล้วเด้อ
ยายทำอะไร ล้างถ้วยเหรอ ฮะ
ล้างถ้วย เอาไว้นี่ล่ะ สิล้างเองแม่ แม่ แม่ เซา เซา มา มา มาพี้ก่อน เข้ามาก่อน ล้างมือก่อนแม่ มานี่ก่อน
ลมพัดตก
แม่มา มา มาพี้ มา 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 ใส่ฝนมาพร้อม แม่มาก่อน วาง วางแม่ แม่มาก่อน ลุกขึ้นมาก่อน มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ มา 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 เออ
เอาแม่ ไป
เข้ามา
มาฮอดบ้านแล้วทุกคน
มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ หันหลังมา
ลูกทำงานนะ เอ้า
การแม่หันหลังมา แม่หันหลังมา ถ่ายคลิปแล้วแม่
แม่
หลายโพดย่าน
มันหลาย
ไอ้โพด บ่หลาย บ่หลายแม่
จะมานับดู
10 กว่าล้าน
นี่เงินเดือนนี่
เงินเดือน
แม่
เออ ดีใจนำ
เอาสิ เอานะ สิเอาให้นี่ นี่เอาให้นี่
หันหลังมา หันหลัง หันหน้ามาหาลูกก่อน
ไอ้เอิร์ธ ไอ้เอิร์ธนะ เบิ่งสินะ แม่ เบิ่งดู
หันมาเร็ว
เอาหน้านี่ให้นี่นะ หนาวไหมนี่
เออ อย่าไห้เด้อ เอา <laughs> อย่าไห้ อย่าไห้
แม่ลูกเอาให้
แม่
มาเถอะแม่
เอา
กินข้าวหรือยัง
กินแล้ว เอาแม่หันหน้ามาก่อน อย่าเพิ่มล้าง เอาไว้หันสิล้างเองแม่
ล้างถ้วยก่อน
บ่ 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 บ่
ยังล้างถ้วยอยู่
สักหน่อยจังเห็นนะล้างถ้วยก่อนแม่สุ
ดีใจอยู่
บ่ย แม่สุอยากให้ตอนนี้เลยแม่ แม่ เอาไว้สิล้างเอง แม่หันมาก่อน
สิล้างก่อน
เออ
ก่อน ล้างถ้วยล้างบวงแล้วก่อน อะไร
บ่มา แล้วเบิ่ง เอานำลูกก่อน
ลูกทำงานหนัก พ่อ
อีพ่อไปใส่
เห็นแม่อยู่
ไปนา
แล้วปั่นเขามัน
ปั่นบ่ได้ ถ้าได้ปั่นบ่ได้
ปั่นแล้ว ปั่นแล้ว ไลฟ์สดอยู่
นะ
จิตใจ
ปั่นเย็นปั่นแต่นาต้นต้นผู้แหละ
ตอน
แม่ยันพอปั่นแต่นามีห่มบ่ได้บนไสพ้นไปหั่นแหล้ว ตัวนี้มันยังบ่ได้เข้ามาดอก รถหากะมา
เสื้อตัวงามบ่เคยได้เห็นนะคะพี่น้อง
โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง
อันนี้คือมาจากนครหลวงเวียงจันทน์ก็เลย
เอาล้างมือคุณแม่ มา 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 โอ้ ดีใจหลาย คุณแม่ มาวางที่แม่ แม่มาบัดนี้
มาจับเบิ่งดูนี่
มา มาวางก่อน วางก่อน เอาค่อยไปล้างต่อ
อ้า ดีใจเงินเดือนเลยนี่
เอา อย่า น้ำตาไหลแล้ว เอา อย่าไห้เด้อ
ดีใจซื่อ อันนี้
มาแม่
ให้ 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 ให้อีหลี
ลูกมานี่ละ ไปทำงานมาได้เงินได้ทองมาให้แม่
ตั้งใจเอาเงินมาให้
ดีใจนำ เอา
ตั้งใจเอาเงินมาให้
ตั้งใจเอาเงินมาให้ เบิ่งแน่บัดนี้
เอาให้เยอะๆ คุณแม่นะ หาได้มาเท่าไหร่ก็
อันนี้ให้ เมื่อกี้นี่ให้อีพอ 100 ไปให้เป้ทับให้เจ้า 200
เออ ให้แม่
ให้อีหลี
ให้แม่ 200 ดอลลาร์
เอา
ขอบใจ
200 ดอลลาร์
อยู่ดีมีแฮง
อันนี้ก็ให้อีหลี
ดีใจเด้แม่
สิให้เท่าใดเนาะ
เอา ให้อีหลี
เออ ก็ให้ ให้
ให้
ตั้งใจให้มาเราเบิด
จะนับเบิ่งจักล้าน
จักล้านแม่นับเบิ่ง
นับบ่เป็น
นับโลด
เนาะ เออ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12
ป้าเท่าเทียบหลายเนี่ย
พี่น้อง 12 ล้าน
12 ล้านบาท
12 ล้านเด้อพี่น้อง นางคำหล้าให้เงินแม่ แล้วก็ 200 ดอลลาร์
กำลังงงอยู่
แบงก์ดอลลาร์ 200
จะเป็นยังไงเนี่ยยาย อย่าเผา อย่าเผา โอ้ย
แล้วก็เงินกีบพี่น้อง เงินกีบ 12 ล้านกีบ
มียาดมอยู่บ่
โอ้ย เป็นลมแม่ มันดีใจนำแม่เด้อ ดีใจนำแม่ ลูกหาเงินมาให้ ให้ลูกค้ำลูกคูณเด้อ
มาเจอประตูก็ส่ำนั้นละ
อวยพรให้ลูกแน่แม่
เออ ให้มีสุขภาพแข็งแรง
ยามบ่มีก็สิ
เงินไหลนองทองไหลมา ให้อยู่ดีมีแฮง ลูก
แล้วบ่มีเงินแล้วก็ขอลาคือเก่า
เออ บ่มีก็ขอคือเก่าแม่ เออ
เอามาให้แล้วมาขอคือเก่าติ
เอาเนาะ ก็ฝากไว้นำ
ฝากไว้นำแม่ก่อน โอ้ย ดีใจนำแม่หลายเด้อ ขอให้แม่ตูนหายจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อ แม่บ่ค่อยสบาย
โดย
ให้แม่หายเร็วๆเด้อ ให้มากลับมาปกติเหมือนเดิม
เป็นไง
แม่เพิ่นบ่สบายเด้อ แม่เป็นโรคไตพี่น้อง ให้กำลังใจแม่น้องคำหล้านำพี่น้อง
จัก 30-40 อันกระสอบนี่ลักขายเขา
ลูกมาถึงลูกก็เอาเงินมาให้แม่เลย
จังได๋เฮาก็สิไปอันขนข้าวซอยอีพ่อเนาะ
เออ
ไปนา ได้ออกไปนาพี่น้อง
อย่าปากเด้อ ไปทุ่ง จังได๋เราฮู้ว่าเอาเงินให้แม่หลาย จังได๋น้อยใจมาจากได๋
น้อยใจยัง เงินไผเงินมันเนาะแม่
รอบที่แล้วให้อีพ่อ 100 อีแม่ก็ข่อยเด้ ข่อยก็บ่ได้ซั่นนะ เฮาก็บ่มีเนาะ เฮาก็ยังหาบ่ถงบ่ทัน รอบนี้มีแล้ว แล้วก็เลยเอาให้ลาวซะ
โอ้ย ดีใจแม่ แม่เป็นความรู้สึกเป็นจังได๋น้อ ได้รับเงินมานี่แม่ แม่ให้ลูก 12 ล้านกีบ แล้วก็เงินดอลลาร์ 200 ดอลลาร์
บ่นึกบ่ฝันสิได้หลายส่ำนี้พี่น้อง
พี่น้อง แม่ซาบซึ้งเงินน้ำตาสิไหลเด้อ เพราะว่าเราบ่เคยได้รับเงินบัด
เดี๋ยวมีแนวเซอร์ไพรส์อีก ของขวัญชิ้นใหญ่ให้อีหลีบัดนี้ฮะ แต่ว่าบอกเป็นหยังเนาะ อุบไปก่อน ถ้ามันได้อันนี้มาก่อน แต่ว่ามีแนวเซอร์ไพรส์ สิเป็นหยังคะรุ่น
งวดนี้กลับมารวยแม่
สิหายใจไว้ยาวๆไว้
แม่ก็บ่ค่อยสบาย
ใหญ่แท้ ผู้ใดซื้อให้ ถามก่อน ป้า
สาวกระต่าย
คำหล้ากลับมาฮอดบ้าน
เว้าอีหลีคือหารคนละครึ่ง
มาเซอร์ไพรส์แม่ด้วยเงิน 12 ล้านกีบ เงินดอลลาร์อีก 200 ดอลลาร์
กระต่ายบ่ได้มา
กระต่ายนะซื้อให้
แม่นร้องเพลงนะเด้กระต่ายก็ได้
กับไผ จะบอกให้มันแจ้งได้มันมีคนละครึ่งได้นี่ฮะ
คนละครึ่งคำหลากับกระต่าย
จ้า
คนละ2 สลึงก็เป็นใส่แขนเส้นหนึ่งใส่โลด
กระต่ายร้องเพลงเลยได้
เพลงหยังล่ะแม่
เพลงอันนะ
จะเข้าคือค้นหา YouTube เพิ่นบ่เห็น เหมือนค้นหาละ
เพลงรถจักรอันนี้มอเตอร์ไซค์ห้างอันนี้ร้องเพลงเอื้อยอันนี้
อ๋อรถจักรห้าง
โดยเห็นทำไมฮะก็เห็นนี่
ลูกทำงานหนักขออนุญาต
กระต่ายยังซื้อกระต่ายยังซื้อแล้วตาย
จะเป็นเสือจะนี้
ยาข่อยเห็นตามมันข่อยบ่อยากข้อข่อยนี่มันแหลง
แม่ก็บ่ค่อยสบายแม่ไปหาหมอมาเมื่อวาน
แล้วปั่นข้าวจะบอกได้เสือสอนกับบริษัท
คุณพ่อก็ไปปั่นข้าว
พี่น้อง
ดีใจมาหอดพึ่ง
กินน้ำกินได้เลยบ่ใช่พ่น
ได้รับโชคเลย
ปลอมเบิ่งดู
จ้า
เงินดอนนะ
เงินเพียงก็เอาแท้ก็เอาป้อมก็เอาเพิ่นเอาให้เอาได้ก็เอาเนาะแม่สุ
แม่นดีใจน้ำดีใจน้ำ
เจียมาให้ก็เอาแม่บ่ได้ว่าได้
ดีใจน้ำลูกเอาหยังให้ดีหมดเนาะแม่เนาะขอบคุณเลย ดีใจน้ำแม่
จะหน่อยเสียเพราะว่าผู้ได้เอาอีก
ดีใจน้ำแม่โอ้ย
ไปให้คาหมอมื้อเลย
แม่ไปติดหนี้หมออยู่เด้หมดหมอไป700,000
700,000
ยังค้าง200,000
ข้าง250,000ไปหาหมอมื้อวานพี่น้อง
กำลังจ่อยอีกก็2 เข็มเนาะ
แม่นค่ะเมื่อวานคุณแม่ไปหาหมอมาแม่เป็นหลายอย่างเด้อแม่เป็นโรคหลายอย่างพี่น้องให้กำลังใจแม่ตูน
ไปพี่น้อง
อืม
เมื่อยไปกัน
บ่กินน้ำกินน้ำสิไปใช้ต่อ
มันจะไป
บ่ไปไสแล้วมาฮอดบ้านแล้วแม่
อาบได้นะเข้ามาเลยก็ได้
นี่แหละเนี่ยให้มัน
ป้าขา
โอ้ยดีใจบัดนี้เด้อลูกได้มา
เก้าลายแล้วมันเปื่อย
ไปเกี่ยไปเบิ่งทีแม่เอ้ยทีผัดงาม ไปเห็นแล้วมันเป็นตะยูตะยูเขามาสร้างบ้านเราได้แม่
เราจนเห็นไฟแห้งแม่เลย
นั่นล่ะแต่ว่าไปมื้อนี้มันแปลนได้บัดนี้ เขามาถางบัดนี้คนก็มาอยู่หลาย แต่ใกล้กันก็มาอยู่แล้วแม่ ยังว่าโชคดีดีใจน้ำน้อง ดีใจน้ำน้องได้ที่ได้ที่บ่ได้เฮ็ดบ้านก็ได้บ่ต้องถมเลยแม่
ใช่คนที่เห็นทหารคือเป็นขึ้นหนุ่มส่งทหาร
เดี๋ยวทหารเก่าเรามีแฟนเป็นทหาร
หาย
ก็เลยสนะหักชาติให้มันคงถ้าอยากได้รักที่มั่นคงต้องยืนตรงที่ข้างทหารนะ
<laughs>
เอ๊ะ
เอาแมวไปเก็บเด้อเงินบัดนี้ ดีใจหลายดีใจหลาย
เขาบ่มีเขากระตุดยังเหลือ
เออ
โอเคเนาะทุกคน
เอาคลิปนี้เด้อบัดนี้ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อ
จบสิ้นภารกิจ
ฝากกดไลค์กดติดตาม
ก็มาฮอดเนาะทุกคน
อยากอยู่ทาหับอาหลา
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่สุเด้อกดไลค์กดแชร์
เจ้าบ่ไป
อย่าลืมเด้อน้ำมันนวดพญาดีไปได้อุดหนุนน้ำมันนวดแม่สุน้ำเด้อขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง
เกี่ยวเขาเจ้าอันนี้